สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้มาพบกับคลิป random ความรักความสัมพันธ์จากพี่ไพ่เล่าเรื่อง ดวงนี้เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะจ๊ะ ก่อนจะไปชมคลิปกดหัวใจกดติดตามให้กับแม่หมอด้วย แล้วก็ฝากอุดหนุนสินค้านะจ๊ะในตะกร้าหน้าช่อง สายมูนะ อย่าลืมไปตำกันจ้ามีแต่สิ่งของมีแต่เครื่องประดับที่ ดึงดูดพลังงานดีๆนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะจ๊ะ ไปจิ้มกันได้จ้ะที่หน้าช่องแม่หมอเด้อนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ไพ่จะเล่าเรื่องอะไร แต่โดยส่วนมากที่แม่หมอหยิบไพ่สำรับนี้ขึ้นมานะ ส่วนมากจะมีในเรื่องของคู่ twin flame ด้วยนะ แต่ก็ลองฟังดูว่าวันนี้พี่ไพ่จะเล่าเรื่อง twin flame หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเล่ากันเลย ถ้าเป็นพลังงานดีๆก็น้อมรับกันไปเด้อ โอ้โห Six of Cup เดาถูกแล้วมั้งคนที่ดูไพ่บ่อยๆจะรู้แล้วแหละว่า Six of Cup คืออะไรเนาะ คือ เรื่องเก่าๆ คนรักเก่าๆ เรื่องในอดีต ความรักที่เราคุ้นเคยนะ ความรำลึกถึงความรักเก่าๆ ความผูกพันเก่าๆ รักต่างวัยก็ได้นะ อัศวินถือถ้วย โอ้โห แม่หมอคงไม่ต้องพูดแล้วมั้ง <laughs> ก็คือว่า คนรักเก่าๆนะ ที่เป็นรักต่างวัยของเรา คนเก่าๆที่เราคุ้นเคย คนเก่าๆที่ยังอยู่ในใจของเราเนี่ย เขากำลังจะขี่ม้าขาวควบม้าขาวติดต่อเรากลับมาง้อขอคืนดีกับเรานะจ๊ะอัศวินถือถ้วยมาละ คือถือถ้วยนำความรักความเอาใจใส่การดูแลเนี่ย มาขอความรักจากเธอนำความรักของเขามาขอความรักจากเธอคือเหมือนแบบเอาความรักความจริงใจของเขามาแลกเปลี่ยนความรักจากเราไปนะ คือเขาจะมาง้อเราแล้วแหละคือคนเก่าๆที่เราคุ้นเคยที่มันมีการจบความสัมพันธ์กันไปแล้วแต่เด่นในเรื่องของรักต่างวัยด้วยกันนะ เขาจะกลับมาง้อขอคืนดีกับเรา เพราะว่าเขาอะมองว่าคุณอะ คือคนที่ดีที่สุดของเขาแหละ The World คือที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดดีที่สุดนะ คุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา คุณคือคนที่ดีที่สุด ในสายตาเขา คุณเหมือนเป็นโลกทั้งใบของเขาดีที่สุดแล้วไม่มีใครเปรียบเทียบกับคุณได้แล้ว คุณคือที่สุดของเขานะ เขาอาจจะเคยผิดพลาดตรงที่เขาปล่อยให้ คนดีๆ สิ่งดีๆที่สุดเนี่ยหลุดลอยไปจากชีวิตของเขา แต่ในวันเนี้ย เขาจะควบม้ามาขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง ก็ต้อง ดูซิว่าคุณจะให้อภัยเขาไหมนะ คนรักเก่าๆของคุณนะ เขากำลังจะมาง้อขอคืนดีนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าได้ยังไงต่อเอ่ย พี่ไพ่เหลาต่อเลยจ้า แล้วว่าเขามาง้อเราเนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ความรักครั้งนี้มันจะเป็นยังไง มันจะได้ฟื้นคืนชีพไหม มันจะได้สดใสไหม หรือว่าเราจะไม่ให้อภัยเขาดี เขามาครั้งนี้เขาจะจริงใจกับเราหรือเปล่านะจ๊ะ มา พูดเยอะเดี๋ยวจะเจ็บคอ <laughs> เดี๋ยวเสียงมันจะหายไปเรื่อยๆนะ คนคนนี้ตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนาะเขาก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก็บอาการเป็นคนนิ่งๆเงียบๆเรียบๆเฉยๆเป็นคนที่ค่อนข้างเย็นชายิ่งกว่าชาเย็นนะ ยิ่งกว่าพระอิฐพระปูนมาละ2ใบ คือเขาเป็นคนที่นิ่งเก็บอาการเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกที่เก่งมากนะ และเขาก็เป็นคนที่แบบเหมือนไม่เคยจะแสดงออกความรักความรู้สึกอะไรที่มันชัดเจนให้กับเราได้รู้สึกหรือมั่นคงหรือมั่นใจในความสัมพันธ์นั้นเลย คือ เหมือนเขาแบบจะคิดหรือจะชอบเราจะรักเราหรือจะต้องการคบกับเราหรืออะไรเงี้ยคือเขาก็ไม่พูดสักทีไม่รู้อมอะไรไว้กลัวดอกพิกุลจะร่วงหรือยังไงก็ไม่รู้นะ ด้วยความที่เขามันเป็นอีกคนที่มีอีโก้อัตตาเนาะคือต้องเก๊กฟอร์มอะไรเงี้ยกลัวจะพูดมากก็กลัวจะเสียฟอร์มเสียความเป็นตัวตนอะไรเงี้ย เหมือนจะแบบจะแสดงความรู้สึกออกมาว่าฉันรักเธอมากก็กลัวแบบ เหมือนเขินหรือไงก็ไม่รู้เนาะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในระหว่างที่คุณกับเขาคบกันในอดีตเนาะมันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีแต่ความคลุมเครือไม่ชัดเจนมันมีแต่ความแบบไม่มั่นคงมันมีความรู้สึกแบบอึมครึมตลอดเวลาว่าเอ้ยสรุปแกกับฉันคุยกันในสถานะอะไรวะเนี่ย ฉันกับเขาเป็นอะไรกันคือมันไม่ได้มีการตกลงสถานะอะไรใดๆคือตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์อะ คือคุณไม่สามารถที่จะชัดเจนได้เลยว่าเขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับเราและความสัมพันธ์เนี่ยมันจะยังไปต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือมัน ไม่ได้มีอะไรที่เป็นหลักเป็นฐานหรือเป็นประกันได้เลยว่าเขากับคุณคบกัน หรือมันไม่ได้มีการเปิดเผยสถานะอะไรให้คนอื่นได้รับรู้เลยว่าคุณกับเขาคบกันคือแบบเหมือนคนที่แอบแอบซ่อนๆคบกันน่ะเหมือนเขากลัวคนอื่นจะรู้ว่าเขาคุยกับคุณคบกับคุณอะไรเงี้ยคือมองว่าสถานะความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะยังไม่ได้มีสถานะที่ชัดเจนว่าเป็นเพื่อนเป็นแฟนหรือคบกันหรือเปิดเผยสถานะที่มันชัดเจนเนาะ แต่ว่ามันมีการคุยกันมาเรื่อยๆเหมือน feel แฟนอะแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงกับแฟนอะแต่มันก็มากกว่าเพื่อนอะมันรู้สึกมากกว่าเพื่อนแล้ว มันก็คบกันมาเรื่อยๆคุยกันมาเรื่อยๆซึ่งก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมีการคุยกันหรือคบกันมาเนี่ยพูดคุยกันมาสนิทสนมกันมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า4 เดือนถึง6 เดือนนะ คือมันยาวแล้วแหละมันมากแล้วแหละแต่ว่ามันจะยังไม่มีสถานะที่มันชัดเจนเท่านั้นแหละ แต่ก็คบคุยกันมาระยะเวลาหนึ่งเลยแหละ ก็ต้องบอกว่า <laughs> ความสัมพันธ์นอกจากมันไม่คลุมเครือไม่ชัดเจนแล้วเนาะ คนคนนี้เขาก็นิ่งเขาก็แบบเหมือนไม่ได้แสดงอาการว่าเขาชอบเราหรืออะไรเนาะ คือต้องบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาแสดงออกมาแบบนั้นอะความนิ่งความเฉยชาความนิ่งเงียบความไม่ชัดเจนของเขาอะมันคือเงามืดที่เขาโดนอีโก้อัตตาโดนเงามืดบังใจเขาอยู่คือไม่ให้เขาแสดง ความรักหรือ สิ่งต่างๆอะแสดงออกมาให้คุณได้รับรู้ว่าเขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณเพราะว่าเขากลัวว่า คุณจะมีอิทธิพลเหนือเขาและเขาจะครอบงำควบคุมคุณไม่ได้ แต่ถ้าเขาเลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะไม่แสดงอาการอะไรใดๆหรือไม่แสดงออกทางความรู้สึกที่ชัดเจนให้กับคุณเนี่ยเขาก็ยังสามารถควบคุมคุณอยู่ได้คือคุณไม่ได้มีอิทธิพลเหนือกับเขาคือไอ้ความนิ่งของเขาเนี่ยเขาคิดว่าเอ้ย เขาอะยังสามารถควบคุมคุณได้นะคือเขาไม่ได้เสียใจนะถ้าหากว่าคุณจะ ห่างหายไปจากชีวิตเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยในวันที่คุณไม่อยู่กับเขาเนี่ยเขาจะไม่เสียใจจะไม่เสียดายอะไรเงี้ยคือเหมือนเขาแสดงความรู้สึกที่มันแสดงออกมามันตรงกันข้าม เริ่มพูดไม่ชัดละกับความรู้สึกที่เขามีอยู่ภายในใจคือเขาอะปล่อยให้เงามืดปล่อยให้อีโก้ปล่อยให้ความกลัวของเขาอะ มันมาบดบังใจเขาบดบังความรู้สึกของเขา เพราะว่าเขากลัวคุณจะครอบงำเขาแต่เขาอยากครอบงำคุณไว้เอง กดคุณไว้นั่นแหละ โอ้ยพูดเริ่มไม่ดีละ นะเห็นไหมหมอจะค่อยๆพูดนะคะ คือเขาก็จะพยายามครอบงำคุณไม่ให้คุณมีอิทธิพลเหนือเขานะ ไงอีก นี่ไพ่ใบเดิมคือเขามีความรักให้กับคุณเขารับรู้ได้นะว่าสิ่งที่คุณมอบให้เขามันคือความรักความปรารถนาดีที่คุณมอบให้เขาด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์เหมือนเด็กเหมือนความรักของเด็กน้อยที่มอบให้ใครสักคนที่มันบริสุทธิ์ ที่มันไม่ได้หวังผลตอบแทนหรือไม่ได้คาดหวังอะไรที่จะได้ตอบกลับมา คือมันเป็นการให้ที่บริสุทธิ์ใจให้เพราะว่า คือคุณให้เพราะว่าคุณรักเขารักด้วยความเต็มใจรักด้วยความบริสุทธิ์ใจแบบไม่ได้หวังเป็นสิ่งของหรือเป็นเงินตอบแทนอะแต่ว่าเป็นการให้ที่ว่าตั้งใจจะให้รักเพราะว่าตั้งใจจะรักอะไรแบบเนี้ย เขาก็รับรู้ได้นะ รับรู้ได้ทุกอย่าง ว่าสิ่งที่คุณน่ะทำให้เขาอะมันเป็นไมตรีจิตที่บริสุทธิ์ใจแล้วก็เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจ รู้อยู่ภายในใจแต่เขาก็ปล่อยให้อีโก้ปล่อยให้เงามืดเขาอะมันบดบังสิ่งดีๆที่คุณมอบให้กับเขาแกล้งทำเป็นหลับหูหลับตาไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความดีในสิ่งที่คุณทำให้แต่จริงๆอะใจเขารับรู้หมดทุกอย่างเพียงแต่ว่าสิ่งที่แสดงออกมา ก็คือเหมือนเงามืดเหมือนเงาปีศาจที่มันบังเขาอยู่ ให้เขาอะแสดงออกมาในแบบนั้น นะจ๊ะ เพราะว่าคนคนนี้นะ อาจจะมีปมอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจคือเหมือนเขาอาจจะเคยผ่านความผิดหวังในความรักที่มันไม่ดีมาก่อนก็ได้มันเลยทำให้เขาอะเหมือนแบบกล้ากลัวกับการที่จะมีรักครั้งใหม่หรือจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับใครมันเหมือนเป็นชนักติดหลังมันเหมือนเป็นแผลที่อยู่ในใจอะคือแบบ เขาอะเหมือนแบบยังไม่มั่นใจโดย 100% ว่า คุณจะจริงจังจริงใจกับเขามากแค่ไหนเขากลัวว่าไอ้ความรักครั้งนี้ที่คุณมอบให้เขาอ่ะมันจะอยู่ไม่ยั่งยืนแล้วก็ไม่ยาวนานถ้าวันหนึ่งอ่ะถ้าสมมติว่าเขาแสดงออกมาอย่างเต็มที่ว่าเขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณน่ะ ในวันที่คุณน่ะทิ้งเขาไปแล้วความรักดีๆอันนี้มันหลุดลอยไปไม่ได้อยู่กับเขาแล้วเนี่ย มันจะทำให้เขาเสียศูนย์เสียความเป็นตัวตนซึ่งเขาไม่อยากให้คุณเห็นมุมอ่อนแอในมุมนั้นของเขาเขาก็เลยจะต้องปกปิดทุกอย่างไว้ด้วยความเข้มแข็ง ไว้ด้วยความนิ่งเฉยเฉยชาของเขาคือมันเป็นการเหมือนสร้างเกาะกำบังอะบังอะไรบังผัดบาดแผลของตัวเองบังปมของตัวเองนั่นแหละนะ สิ่งเหล่านี้ที่คุณพยายามทำเนาะ ทำดีให้เขาทุกอย่างทุ่มเทใจให้เขาทุกอย่างอะ แต่ว่า คือคุณอะแสดงออกอย่างชัดเจนว่าคุณมีใจให้เขาคุณรักเขาคุณไม่ได้หวังผลตอบแทนเป็นเงินเป็นทองแต่คุณขอแค่ว่าขอให้เขารักตอบมีไมตรีกับคุณตอบหรือให้ความมั่นคงให้ความชัดเจนให้สถานะคุณหน่อยอะไรเงี้ย แต่เขาไม่ให้ไงมันมีแต่ความคลุมเครือไม่ชัดเจนเนาะ คือไม่แสดงความรักไม่พอยังนิ่งใส่คุณเฉยชาใส่คุณอีกอะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า มันเหมือนเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะแล้วสิ่งที่เราพยายามอะมันก็เหมือนไม่ได้มีผลอะไรตอบแทนที่ทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ คือเหมือนเขาอะไม่ได้คิดหรือรู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกอะเหมือนประมาณว่าในความคิดของคุณก็คือเหมือนเรารักเขาแต่เขาไม่ได้รักเราเหมือนเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราเนาะ มันทำให้คุณรู้สึกท้อแท้คือแบบฉันไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะคือความรักของเรามันไม่เท่ากัน แล้วก็ความรักครั้งนี้มันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยเพราะว่าเหมือนเขาก็ไม่ได้คิดเหมือนที่เราคิดกับเขาอะไรประมาณเนี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่างั้นเราก็ควรจะ ถอยหรือหายออกไปจากความสัมพันธ์นี้เถอะ หายออกไปจากชีวิตเขาเถอะคือเราคงดีไม่พอคือเหมือนคุณก็แอบน้อยใจเหมือนแบบน้อยเหมือนด้อยค่าตัวเองนะว่าเอ้ยฉันคงทำดีไม่พอ ให้กับคือแบบประมาณว่าฉันทำคงดีไม่พอสำหรับเขาอะไรประมาณเนี้ย เขาถึงไม่เคยเห็นคุณค่าไม่เคยเห็นความสำคัญในสิ่งที่ฉันทำให้กับเขาเขาถึงไม่เคยเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญกับความรักที่ฉันมอบให้เลยอะไรประมาณนี้เหมือนคุณก็น้อยแหละคุณก็บอกคิดประมาณว่าในเมื่อฉันก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับชีวิตของคุณไม่ว่าฉันจะอยู่หรือไปเนี่ยมันก็คงไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเขาหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้คิดหรือรู้สึกอะไรกับฉันคือเขาไม่ได้รักฉัน เหมือนที่ฉันรักเขาประมาณนี้คือคุณก็มุมมองในมุมที่เรียกว่าน้อยเนาะน้อยใจเขาคุณก็เลยตัดสินใจ เดินหันหลังออกจากความสัมพันธ์นี้ไปเพราะคุณรู้สึกว่า ต่อให้ฉันอยู่หรือฉันไม่อยู่มันก็มีค่าเท่ากันเพราะเขาก็ ไม่ได้รู้สึกหรือไม่ได้คิดหรือไม่ได้แสดงออกอะไรที่มันชัดเจนว่าเขาอะต้องการให้ฉันยังอยู่ตรงนี้อีกไหม คุณคิดว่าต่อให้ฉันอยู่เขาก็นิ่งเฉยต่อให้ฉันหายไปเขาก็คงนิ่งเฉยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ฉันจะยังอยู่ตรงนี้ เหมือนความคิดก็คือเหมือนสิ่งที่ฉันพยายามไปอ่ะ มันไม่ได้มีประโยชน์หรือมันไม่ได้เห็นมีคุณค่าอะไรขนาดนั้นในสายตาเขาเนาะเราก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรเหมือนกัน คุณก็เลยตัดสินใจเดินออกหันหลังออกจากความสัมพันธ์นี้ไปเนาะอ่ะแล้วยังไงต่อ Nine of Cups คือ ที่คุณตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์เนาะคือคุณมองว่าเขาอะเหมือนคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เกินไปอะคือเห็นแต่ความสุขของตัวเองคือไม่เคยทำอะไรก็คือทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าที่เขาคิดว่าเขาพอใจที่จะทำสิ่งนั้นอะโดยที่เขาอะไม่เคยนึกถึงจิตใจของใครไม่ว่าของเราหรือของใครก็ตามอะคือเขาเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เขาเอาแต่อารมณ์ของเขาเป็นใหญ่เขาไม่ได้สนไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคนอื่นเลยอะ คือเน้นแต่ประโยชน์ความสุขส่วนตัวเท่านั้นอะคือถ้าเรียกง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือเห็นแก่ตัวเนาะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องจบลงไปเพราะว่า เหมือนเขามองความรักเนี้ยเป็นแค่เกมอะเหมือนเป็นเกมแต่ถามว่าจริงๆในใจรู้สึกรักไหมก็คือรักแต่ว่าคือยังเหมือนเล่นเกมเล่นสงครามประสาทอะคือแบบจะแสดงอะไรออกมาก็คือแบบ เหมือนกลัวจะเสียฟอร์มเสียหน้าแบบ ใจเธอจะมาควบคุมฉันได้อะไรเงี้ย คือก็ต้องบอกว่าก็ไม่เท้าคือมันเป็นความระแวดระวัง ของเขาอะมันเป็นความกลัวในใจของเขาอะมันเป็นความกลัวที่แบบเหมือนกระต่ายตื่นตูมเหมือน กังวลไปก่อนอะตื่นตัวเขาเรียกอะไร ตีตนไปก่อนไข้อะไรประมาณเนี้ยคือระแวงไปหมดอะคือไม่เคยคิดจะไว้ใจใครวางใจใครอะคือเหมือนเขาเอาปมในใจปมในอดีตบาดแผลในใจของเขาอะมันมาเป็นตัวตัดสิน ในทุกความสัมพันธ์หลังจากที่เขาผิดหวังเสียใจในอดีตเนาะ คือเข้ามาเป็นตัวตัดสินนะคือไม่ได้สนไม่ได้แคร์เลยว่า ไอ้ที่คุณมอบให้เนี่ยมันมอบให้ด้วยความจริงใจนะแต่เขาก็เอาเรื่องราวในอดีตแผลปมในอดีตของเขาอะมาเป็นตัวตัดสินว่าคุณก็คงจะเหมือนกับคนในอดีตที่ผ่านมาซึ่งมันเป็นคนละคนอะมันไม่ควรเอามาตัดสินกันหรอกนึกออกปะ แต่เขาระแวดระวังตัวมากเกินไปคือไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้นอะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องจบไป คือเนี้ยแหละสาเหตุก็คือเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ระแวดระวังตัวจนมากเกินไปนะ ทั้งๆที่เขาก็รู้อยู่แก่ใจอะว่าไอ้การมาเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยคุณเข้ามาเติมเต็มให้กับเขาเข้ามาทำให้เขาว่ามีความสุขทำให้เขาว่ามีชีวิตชีวากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งอะหลังจากที่เขาเหมือนคนที่ตายไปแล้วกับความรักอะคือแบบเหมือนเฉยชากับความรักมาแล้วอะ คือเหมือนไม่คิดจะเปิดใจให้ใครอีกแล้วจนเขามา พบเจอคุณน่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันทำให้เขากลับมากระชุ่มกระชวยกลับมาเปิดใจอีกครั้งหนึ่งอะ เขาก็รู้นะว่าคุณเข้ามาเติมเต็มให้กับเขาคุณเข้ามาเป็นความสุข เข้ามาเป็นแบบแสงสว่างให้กับชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่งอะแต่เขาก็ปล่อยให้ ความรู้สึกในใจบาดแผลในใจเข้ามาครอบงำเห็นแก่ความสุขของตัวเองมากเกินไปเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวมากเกินไปแล้วแวดระวังตัวมากเกินไปเนาะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จบลงไปเพราะตัวของเขาเอง คนที่ทำลายความสัมพันธ์เนี้ยมันก็คือตัวของเขา อ่ะแล้วหลังจากเขาคิดได้แล้วจะเป็นยังไงต่อ คือแสดงว่าไอ้การกลับมาครั้งเนี้ยคือกลับมาเพราะว่าเขาคิดแล้วก็สำนึกได้แล้วแหละนะ ว่าไอ้ที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะตัวเขา เขามองว่า ในเวลาเนี้ยหลังจากที่เขาตื่นรู้คิดได้แล้วเนี่ย มันเป็นเหมือนเวลาที่เขาจะต้อง รีบคิดรีบตัดสินใจก่อนที่ทุกอย่างอ่ะมันจะสายไปเพราะว่า คุณกับเขาก็อาจจะห่างกันมาพอสมควรแล้วนะ มันเลยทำให้เขาคิดว่าเขาจะอยู่ช้าไม่ได้แล้วเพราะเขาอาจจะเสียโอกาสเสียเวลา เสียโอกาสที่จะได้คุณกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งคือมันเป็นเหมือนเรื่องเร่งด่วนที่เขาจะต้องรีบตัดสินใจทำหรือตัดสินใจเคลียร์ปัญหานี้ให้จบได้ภายในเร็ววันมิฉะนั้นนะเขาจะต้องสูญเสียคุณไปแน่ๆมันเลยทำให้เขาจะต้องรีบพุ่งทะยานหรือตัดสินใจเดี๋ยวนี้ว่าเขาจะเอายังไงต่อจะกลับมาง้อหรือจะปล่อยให้มันจบไปอะไรประมาณนี้มันเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เขาต้องรีบตัดสินใจคือมัวช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วเขาจะเสียคุณไปแน่ๆนะประมาณนั้น Queen of Cup คือเขามองว่าคุณน่ะ เป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา คอยดูแลคอยเอาใจใส่คอย take care คอยห่วงใยเขาทุกอย่างไม่ว่าเขาจะอยู่ในอารมณ์ไหนสถานการณ์ไหนคุณก็คอยปลอบประโลม ปลอบใจเขาทุกอย่างให้กำลังใจเขาทุกอย่างแม้ในวันที่เขารู้สึกแย่หรือรู้สึกแบบไม่มีใครหรือรู้สึกโดดเดี่ยวอ่ะเขาก็ยังมีคุณที่คอยส่งกำลังใจให้กับเขาอ่ะ คือคุณเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดกับเขาสำหรับเขาคือเป็นนางฟ้าที่สุดที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วอ่ะ คือเขาคิดว่าถ้าเขาอ่ะสูญเสียคุณไปอ่ะ เขาจะไม่มีโอกาสได้เจอผู้หญิงที่ดีๆแบบนี้อีกแล้วในชีวิต มันเลยทำให้เขาคิดว่าเขาจะมามัวรอช้าอยู่ไม่ได้แล้วซึ่งเขาอะ มองว่าคุณเป็นคนดีอะคนอื่นก็ต้องมองเห็นว่าคุณเป็นคนดีเช่นเดียวกัน เขาก็กลัวว่าคนอื่นจะมาแย่งคุณไปนั่นแหละTower คือเขามองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพังมันก็พังไปเพราะเขา เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็ต้องตัดสินใจแบบเร่งด่วน ที่จะกอบกู้สถานการณ์ที่มันพังมาแล้วกอบกู้แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมคือไม่อยากให้มันพังไปเหมือน อดีตที่ผ่านมาที่เขาทำพลาดไปเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกเลยว่าไอการตัดสินใจที่เร่งด่วนของเขาเนี่ยมันจะมีการกลับมาแบบปุบปับฉับพลันแบบฉุกละหุกแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว คือแบบเหมือนเขากลับมาแบบที่คุณแบบงงๆเฮ้ยอยู่ๆก็ทักมาอยู่ๆก็เดินมาหาถึงหน้าบ้านหรืออะไรเงี้ยคือคุณจะคาดไม่ถึงกับการกลับมาของเขาหรือคาดไม่ถึงวิธีการ ติดต่อกลับมาของเขาอะคือคุณจะไม่ทันได้ตั้งตัวว่าเขาจะติดต่อกลับมาหรือไม่เคยคิดหรือคาดหวังเลยว่าเขาจะ ติดต่อกลับมาหาคุณอีกอะไรอย่างเงี้ย คือคุณอาจจะหมดหวังไปแล้วอะว่าเขาจะติดต่อกลับมาแต่ว่าเขาจะติดต่อกลับมาแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะ High Priestess คือแม่หมอมองนะว่า ในเวลาเนี้ย เขาอะเหมือนกำลังคิดที่จะติดต่อกลับมาแต่ว่า เขาเหมือนกำลังเล็งสถานการณ์อยู่อาจจะมาแอบส่องแอบดูแหละเพราะว่าไพ่เก้าไม้เท้าก็คือการแอบส่องแอบดูเหมือนกัน ก็คือเหมือนเขาดูสถานการณ์แล้ว ดูความรู้สึกของคุณแล้วเนี่ยคือคุณก็นิ่ง นิ่งแบบสง่างามอยู่แบบสวยๆรวยๆเชิดๆแบบไม่ได้มีอาการโศกเศร้าเสียใจในวันที่ไม่มีเขาอยู่เนาะ เขาเลยกลายเป็นว่าเขาสับสนเขาเดาทางคุณไม่ออกเขาเดาใจคุณไม่ออกคือคุณก็นิ่งไงบอกเลยว่าคุณก็นิ่งเก่ง นิ่งชนิดที่เขาเดาทางไม่ออกเดาใจไม่ออกว่าคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาในเวลาเนี้ย เขาก็กำลังลังเลอยู่ว่าถ้าเขามา take action เนี่ยเขาจะหน้าแตกบอกว่า ถ้าเขามาง้อทักมาเนี่ยคุณจะตอบเขาไหมอะไรเงี้ยหรือว่าคุณจะเมินเฉยหรือว่าคุณจะด่าตะเพิดเขากลับไปคือเขาก็เหมือนแบบ กลัวตรงเนี้ยเพราะว่าเดาทางเดาใจคุณไม่ออกคือเขาไม่เคยเห็นคุณในมุมที่มันนิ่งนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวขนาดนี้ แล้วดูคุณก็เฉิดฉายด้วยนะ ภายใต้ความนิ่งของคุณมันมีความสง่างามแบบดุจนางพญาที่แบบไม่สามารถเดาทางได้ออกเลยว่านางพญาคนเนี้ย ดูดิดูไพ่แต่ละใบนะเนี่ย อันนี้คือตัวคุณดูตัวคุณตอนนี้ดิคือสง่างามแต่แฝงในความแบบสวยงามแล้วก็ลึกลับอยู่ในตัวแล้วก็แบบ เฉิดฉายอะแล้วแบบสวย คือเขามองแหละว่าดูแล้วมันเดาทางไม่ออกว่าคุณจะเอายังไงคือดูคุณเฉิดฉายแบบเหมือนที่เขาจะเอื้อมถึงยากอะคือเขาไม่รู้เดาทางไม่ออกว่าเขาจะได้นางฟ้าคนนี้กลับมาไหมนะ อ่ะอย่าขออีก2ใบนะ คือเขาอะอยากจะติดต่อมาพูดคุยเจรจากับคุณแต่ว่ามันมีความกลัวเพราะว่าเดาทางคุณไม่ออกแต่เขาอาจจะใช้ กลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มคนรู้จักของคุณที่รู้จักทั้งคุณแล้วก็เขา มาเป็นกาวใจช่วยประสานให้คุณกับเขาได้กลับมาคุยกัน คือเขาจะใช้ตัวเชื่อมละเพราะว่าเขาถ้าเขาจะบุกเดี่ยวมาเนี่ยเขาไม่กล้าเพราะว่าเขากลัวความลึกลับคือเดาทางคุณไม่ออกเนาะกลัวคุณจะตอกหน้าหงายกลับไปเขาอาจจะใช้ตัวเชื่อมคือใช้เพื่อนของเราหรือกลุ่มของเรานี่แหละ เป็นตัวช่วยประสานนะ นี่ไง <laughs> The Magician เขาจะติดต่อสื่อสารมานะ แต่ว่าจะใช้เพื่อนเป็นตัวประสาน คือเหมือนประมาณว่าเขาอะ จะใช้เล่ห์มนต์กลทุกอย่าง ที่จะแบบหลอกล่อคุณอะให้คุณยอมพูดคุยหรือยอมแบบ ยอมกลับมาในความสัมพันธ์ยอมกลับมาติดต่อกับเขาอะแม้จะยากขนาดไหนเขาก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลที่เขามีอะ กลอุบายที่เขามีอะพยายามหลอกล่อคุณจนกว่าจะทำสำเร็จนะ แล้วเขาก็จะใช้ตัวประสานเนี่ยช่วย คือจะช่วยทุกอย่างไม่ได้เล่ห์ด้วยกลก็ใช้ด้วยมนต์ด้วยคาถาแล้วตอนนี้คือแบบจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณกลับไปนะ วันนี้ก็ประมาณนี้จ้ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย